สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่เอฟ
มาเนาะเฮ้ย
ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้มาพบกับช่องตุลา Family นะคะ วันนี้ครอบครัวตุลาได้รับความเมตตาจากคุณแม่ตรีทิพย์นะคะ ท่านส่งกล้วยมาให้ครอบครัวตุลาก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ส่งกล้วยมาให้สามสาวนะคะ สามสาวได้กินช่วง
แม่ไหน
วันหยุดพอดีเลยนะคะกับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ของคุณแม่ตรีทิพย์นะคะ เชิญพี่พี่มาเอาในกระตาอีก
เชิญเชิญมากระตาไปป้อนนะอึมไล่อัน
เฮ้ยไปห้วย
นะอึมอันนี้ เอาไปป้อนมันไปป้อนเลย
ป้อนเลยเปิดในกระตาเหรอมาป้อนไว้เลย
ป้อนไปเลยป้อนในกระตา
ไปมาป้อนใส่กัน
ไปป่อนต้องคุมคุณแม่ให้ร้านไปป่อนต้องคุมถือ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 เข่งเลย
เอาเลย
ถือเข่งไม่ได้ผลจะได้
เออมันจังบ่ฮอดแดด
ไปทางนู้นเหรอ
พี่มาฟังพี่ก็ได้มาทางพี่
สร้างมันไปนั่งอยู่เหรอ
ตุลามากินฟังพี่
เดี๋ยวตามกันอยู่ไหนอยู่อร่อยกว่ากัน มาเนา
ชี้ชี้ลงมาป้อนน้องเขาพี่ นี่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณ แม่ตรีทิพย์ด้วยนะคะ ที่เมตตาส่งกล้วยมาให้สามสาวนะคะกำลังป้อนให้เลยนะคะ มันก็มีทั้งสุกทั้งดิบนะคะในสุกเราก็เอามาป้อนให้ก่อนนะคะ
เจ๊
ให้สามสาวได้กินขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เจ๊
นี่นะคะกำลังป้อนให้สามสาวเลยจ้ากำลังให้สามสาวได้กินเลยกล้วยของคุณแม่ตรีทิพย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มาพี่มาพี่มาฟังพี่
ไม่จะให้น้อง
เชิญเชิญ โมโหยานได้นั้น
เปลว
พอควานพาสามสาวออกไปอาบน้ำกลับเข้ามานะคะได้กินกล้วยพอดีเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ให้เลยยื่นให้เลยตัวหน่อยๆให้ที่ละสองลูกคุณตัวเขาคอยสิพ่อใจ
อ่าคนมาทำหมด คนมาหลับเหรอเว้ย
นั่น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 
เที่ยวกี่ทางวะ เจ๊กี่ทางวะ
อย่าเพิ่งใจเย็น
ให้เลยให้เลย
ใจเย็น
เชิญให้ทั้งหวีเลยก็ได้แม่นั่นยกให้ทั้งหวีเลย
กินอะไรทำไมมันเลย อืมยังยัง
อ้าตัวน้อยอยากอยากแย่ง
<laughs> พี่มีหน้าเอาเบิร์ดก่อนประทันเลย
เรื่องต่อแล้วผมแล้ว
ล่วงแล้ว ล่วงแล้ว
ขอบพระคุณนะคะค่ะขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่ส่งกล้วยมาให้สามสาวนะคะวันนี้สามสาวได้กินกล้วยของคุณแม่ตรีทิพย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยจ้า สามสาวไปอาบน้ำกลับเข้ามานะคะก็ได้ป้อนพอดีเลยนะคะ
จับก่อนเขาจับก่อน
ไม่ยานดิ
ว่าย่าน
ทีหลังไหม
อามาในกระตาอามาให้เบิดเลยเต็มในกระตานั่นป้อนให้เบิดเลย
ไอ้ที่ว่าใหญ่
ให้เป็นหวีเลยแม่น่ะ
อ่ะ
ที่จิป้อนตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ที่ไปตอนใหญ่เดี๋ยว ไปแล้วหุ่นที่ไปตั้งหุ่น
ให้พี่มีน่าให้พี่มีน่า
เนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
พี่มีน่า ฟังผุนตุลา
ทางคุณตุลา
ป้อนบ่ป้อนตัวใดนี่มาป้อนตุลาก็ได้แล้วป้อนตัวหน่อยนี่
ตุลาชัย
มามาก่อนตัวดูดูตัวละเอา
นี่นี่ตุลา
ตุลา
เอาไปก่อนตุลาเด้อตัวน้อยเด้อ
โอ้ยเรากลัวตัวใหญ่
ตัวหน่อยมันคือตุลา
มันอยู่ตัวน้อยมันคือตุลาเอา เอาเอาตุลาเอา
<laughs>
ไม่ได้เอาเกิดมาบ่
ขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ตีทิพย์มากๆนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะที่ส่งกล้วยมาให้ครอบครัวตุลานะคะตอนนี้ได้รับความเมตตาจากคุณแม่ตีทิพย์นะคะ
อ่า
สามสาวไปอาบน้ำกลับเข้ามาได้กินกล้วยพอดีเลยนะคะ
โอ้ยเย็นใหม่ดิ
เต้าปอดละบ่ ตุลามาเอาเร็ว <laughs> เป็นพายุเบิ้งบ่พายุมาป่อน
ชิง
ตุลาเอาตุลาเอาไปตุลา
ตุลา ไอตุลา
ตุลาเอา
ไปน้ำละเชิญไปน้ำแล้ว
เอา เอา เอาเอาเอา
เอาขอถ่ายรูปก่อน
โอ้ แม่วันดีกินเบิดเทละวี
เออเอาเอาจับเอา เอากล้วยให้มันเอากล้วยมันเอากล้วยมันที่เอา
ที่อะไรอยู่
อืม
หมดแล้ว
จับจับ